รสุภาชัยไพจิตรทองสวัสดิ์ นักร้องเพลงไทยสากลรางวัลพระราชทาน ครับท่านที่สาม คุณพิมพ์อักษิพรวินโกมินนักแสดงจากไทยทีวีสีช่องสามแล้วก็คุณพัชระ ธรรมมนฟุกเดอะสตาร์นักร้องนักแสดงขอเรียนเชิญครับ ครับ ท่านที่ห้าคุณทรงธรรมพลอยกาบทอง ชัดทันกายผู้จัดการดารา ท่านที่หกคุณกิติยาพานิชกุลภูลผล กิฟ นักแสดงจากไทยทีวีสีช่องเจ็ด ครับขอเรียนเชิญครับ ครับท่านที่เจ็ด คุณกนินปัทมัน นักแสดงจากไทยทีวีสีช่องเจ็ดแล้วก็คุณพลอยพงษ์เปรมวงศ์พิธีกรจากโมเดิร์นไนน์ทีวีครับ